รวมแอร์ Bigwall ขนาด สามหมื่น BTU จาก Modern Air ที่ทั้งเย็นเร็ว ฟังก์ชันแน่น และประหยัดไฟสุดคุ้มไปดูกันครับ เริ่มที่ Air Haier Clean Cool เร่งความเย็นได้เร็วขึ้นถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ด้วย Turbo Cool แถมมี Comfortable Sleep ช่วยปรับอุณหภูมิให้นอนสบายพร้อม Self Cleaning และ Blue Film ป้องกันการกัดกร่อนยืดอายุการใช้งาน Air Carry X Inverter Plus ประหยัดไฟเบอร์ ห้า สูงสุด หนึ่ง ดาว ควบคุมผ่าน Wi-Fi และสั่งงานด้วยเสียงผ่าน Smart Home ได้ มาพร้อม X Ionizer ฟอกอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า และฆ่าเชื้อโรค ประกันอะไหล่ ห้า ปี คอมเพรสเซอร์ สิบ ปี คุ้มจัดเต็ม Air Fujitsu iMax Inverter รุ่นนี้ประหยัดไฟเบอร์ ห้า สูงสุด สาม ดาว มาพร้อมกับ Human Sensor ตรวจจับคนในห้องได้อย่างอัจฉริยะ และทนความร้อนได้ถึง สี่สิบหก องศาเย็นเร็วแม้แดดจัด Mitsubishi Heavy Duty รุ่นนี้ประหยัดไฟเบอร์ ห้า สูงสุด สอง ดาว มาพร้อมแผ่นกรอง Nano Air Filter และ Anti Allergy Filter ส่งลมไกลได้ถึง สิบเจ็ด เมตรด้วย Jet Flow พร้อมระบบ Self Clean ทำความสะอาดอัตโนมัติ และ Air Daikin Space Max Inverter ประหยัดไฟเบอร์ ห้า ระดับ สอง ดาว มีระบบตาอัจฉริยะช่วยลดพลังงานเมื่อไม่มีคนอยู่ กระจายลมแบบ สาม มิติทั่วห้อง พร้อมแผ่นฟิลเตอร์กรองฝุ่นละเอียด พี เอ็ม สองจุดห้า และยับยั้งเชื้อโรค ใครที่กำลังมองหาแอร์บ้านขนาดใหญ่เย็นเร็วประหยัดไฟครบทุกฟังก์ชัน สั่งซื้อได้เลยที่ Modern Air รวมแอร์คุณภาพครบจบที่เดียว